สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เอาหวยของแม่สารคามมาฝากมาต้อน เอาผู้ใดโทรมา ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สักครู่นะคะเนาะ เอาใครโทรมา เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊แดง สั่งซื้อครีมก็ทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ
เดี๋ยววันนี้ไม่ได้แน่เลย
ค่ะ
ได้งวดได้อะไรงวดเนี้ย
ยังไม่ได้ค่ะ จะได้อะไรตั้งหัวปีแท้ ยังบ่ได้คัดได้กรองค่ะ มีอาจารย์ใดก็เบิ่งตาม YouTube ก็ได้ค่ะ
อ่า
ดูตาม YouTube เอา ชอบอาจารย์ไหนก็ซื้อค่ะ แต่ส่วนตัวแล้วยังไม่ได้คำนวณว่ามันจะมาตัวไหนถูกตัวไหนค่ะ เบิ่งเอาใน YouTube เด้อค่ะเด้อ
แล้วเมียก็บอกว่าขายเครื่องสำอางแพงไหม วันนั้นก็เดียวได้สั่งเครื่องสำอางครับ
1,300 ค่ะ ชุดหนึ่ง
อ๋อ เกี่ยวกับอะไร ครีมเหรอ
ไนท์ครีม ทำให้หน้าไม่เหี่ยวไม่ย่นค่ะ ทำให้หน้าไม่เหี่ยวย่น แล้วก็เดย์ครีม ปรับสภาพผิวในตอนกลางวัน ผิวจะนุ่ม ผิวจะเด็กลงค่ะ ผิวจะอุ้มน้ำ ทาแป้งทาครีมอะไรลงไปมันก็จะสวยค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวจะบอกมันให้มัน
ค่ะ สบู่ลดฝ้ากระจุดด่างดำค่ะ สบู่ลดฝ้ากระจุดด่างดำค่ะ แคลเซียม
ไม่ขายเข้าครับ
แคลเซียมบำรุงกระดูกนะคะ แล้วก็แก้ปวดเกาต์ ปวดกระดูกค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ใช่ครับ ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นะ เอาลงคลิปไปโลด ฮะ ได้โฆษณาในตู้นะคะเนาะ เพิ่นก็บอกว่าทานดีดี สั่งแล้วสั่งอีก แคลเซียมนะคะ แคลเซียมบำรุงกระดูก เฮาบ่เป็นหยังก็บำรุงไว้ก็ได้ค่ะ ถ้าเราเป็นแล้วมันก็ลดบวมของกระดูกได้มากๆ ได้ผลดีมากๆ ลดบวมของอาการปวดกระดูก ปวดเกา ลดบวมของเกาได้ดีมากๆ ค่ะ ขอบอกว่าได้ดีมากๆ เนาะ แล้วก็ครีมเราที่ก็สบู่ส้มก็ 100 แล้วค่ะ แล้วก็ถ้าสั่งตัวนี้ฟรีน่ะ นี่ก็ 600 นี่ก็ 600 1,200 โปรงวดที่แล้ว ผู้เคยซื้อเขาเจ้าสั่งไว้ สั่งไว้ได้ขายดีค่ะ แล้วก็สั่งเข้ามาเลยตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ สบู่ลดฝ้ากระจุดด่างดำ มีวิตามินซี วิตามินอี มีมอยเจอร์ไรเซอร์ มันสิทำให้หน้าสว่างค่ะ ผิวปรับสภาพให้นุ่มเหมือนก้นเด็ก อายุเจ๊แดงก็ 60 แล้ว ก็พอไปวัดไปวาได้ก็เพราะครีมนี่แหละเนาะ ถ้าไม่ทา ถ้าไม่แต่งมันก็ทรุดโทรมเร็วค่ะ ป้องกันไว้นะคะ ป้องกันไว้ ให้สตัฟฟ์ไว้แค่นั้นแหละค่ะ ให้สตัฟฟ์ไว้ที่ 50 คุณใช้ 50 มันก็จะ 50 ตลอดไป ไม่แก่เนาะค่ะเนาะ สตัฟไว้แค่นั้น แต่ลดกลางคืนนี่รับประกันว่าดีแน่นอน กลางคืนน่ะริ้วรอยไม่มีเลยค่ะ ริ้วรอยตื้นๆ ริ้วรอยลึกๆก็จะตื้นค่ะท่านผู้ชมเนาะ ลึกๆก็จะตื้น ริ้วรอยได้ผลดี เพราะเจ๊แดงกล้ารับประกันเพราะเจ้าของใช้อยู่นะคะ หวยแม่สารคาม จับที่ เอาไปจับนำกัน สำหรับหวยล็อกรอเพิ่นซื้อก่อนนั่นล่ะ รอเพิ่นซื้อก่อน เจ้าของเพิ่นหาซื้อบ่ได้ค่ะ ถ้าลงคลิปแล้วยิ่งซื้อบ่ได้ แต่ตอนนี้จักเพิ่นสิซื้อได้บ่ซื้อได้เนาะ ย้านซื้อบ่ได้บ่เนาะค่ะ ย้านซื้อบ่ได้อยู่ เพราะแถวนี้เขาเจ้าก็ถูกกัน ยิ่งถูกตรงๆ เพิ่นซื้อเลขถูกเพิ่นจึงสิมาให้เฮาค่ะ เนาะ หวยเซียนไชยาค่ะ เซียนไชยาซื้อไว้แล้วค่ะ ซื้อไว้แล้ว เพิ่นเอาบิลให้เจ๊แดงเบิ่งตั้งแต่มื้อวันที่ 17 เพิ่นจ่ายเงินเพิ่นก็ซื้อไว้เลย สองโตเจ๊แดงเขียนไว้แล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวสิตามหวยพ่อไชยาให้เนาะค่ะ <laughs> เตรียมฝนมีดไว้เลยค่ะ <laughs> เตรียมฝนมีดไว้เลย ตัดคอเซียนไชยา 20 โตบ่ถืกเนาะ มีแต่ 04 แล้วก็ไอ้ 04 น่าสิใส่ 5 ลงไปอีกเนาะ 14 พุ้นเพิ่นน่ะเนาะ เพิ่นก็บอกว่า เตรียมตัดคอเลยเฮาค่ะ งวดนี้เนาะ แต่เบิ่งหวยแม่สารคามค่ะ เอา ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊แดงก็แล้วกันค่ะ นี่ค่ะ เลขเพิ่นก็งามงาม เจ๊แดงจับให้เองค่ะ ตัวนี้ เพิ่นจับมาให้ 47 49 69 67 เจ๊แดงเลยจับต่อให้มันครบเลย 97 น่ะ 46 น่ะ เลขชุดนี้จะออกบ่อยค่ะท่านผู้ชมนะ 08 02 มันก็ออกตรงๆมาแล้วอยู่ตรงนี้เลย 08 02 นะคะ 06 ก็ออกอยู่ตรงนี้ตรงๆเลย ส่วนมากนี่เจ๊แดงเคยซื้อแต่ผ่านๆมามันจะออกตัวนี้ ตัวนี้ค่ะ ไขว้ไปนี้เลย ไขว้ไปนี้เลย ออกจังซี่บ่ค่อยอาจจะออกเนาะ จังซี่ก็บ่ค่อยจะออกนะ มันจะออกแต่แถวนี้ แถวนี้ แถวนี้ แค่นั้น แถวจังซี่บ่ออกนะ ตรงๆนี่ 49 บ่ค่อยออกนี่ ส่วนมากจะออกตัวนี้ ถึงว่าเจ๊แดงว่า 69 นี่นะ มันจะออกตรงนี้ แล้วก็ 97 นี่ก็เคยออก 46 นี่บ่ทันออกนะ ตรง 46 บ่ทันออก เจ๊แดงน่าจะขีดไว้อีกจักหน่อยค่ะ ที่มันออกบ่อยๆเนาะ มันก็คือตัวนี้นะ ตัว 69 แล้วก็ 97 ไปจังซี่นะ เคยออกบ่อยๆนะ สำหรับชุดสี่ตัวนี่เข้าบ่อยค่ะ ชุดสามตัวถ้ามาตรงกันก็จัดเลยค่ะ มันมาตรงกันไหมกับตัวนี้ บ่มาตรงกันเนาะค่ะเนาะ วันนี้บ่มาตรงกัน จะมันสิไปตรงกับเจ้าใด เฮาก็เบิ่งเอา 14 15 16 04 05 06 24 25 26 แต่ว่าเพิ่นจับมาให้แต่ 1 กับ 2 เด้อค่ะ เพิ่นจับมาให้แต่ 1 กับ 2 เจ๊แดงก็เลยจับใส่ 04 05 06 ให้มันครบ ให้มันครบซะเนาะ เทื่อมันออกเนาะ เทื่อมันออก 06 04 จั่งใด 05 ออกผ่านไปแล้ว สงสัยว่า 0 จะผ่านไปแล้ว เพิ่นเลยบ่จับ เพิ่นก็จะมาจับอยู่ที่ 1 อยู่ที่ 6 นะคะ สำหรับตัวนี้นะจะสวย เจ๊แดงว่าตัวนี้สวยกว่าค่ะ นะ ตัวนี้สวยกว่าเลย แต่ว่าเลขเพิ่นเคยออกข้างล่างต่อกันเลยเด้ อย่าง 456 งวดนั้นมันออก 102 แหมค่ะท่านผู้ชม เพิ่นเอา 102 มาไว้นี่มันออกทั้งสามตัวเลย งวดนี้ก็มี 456 เนาะค่ะ 456 ที่มันนั่นน่ะ 56 อย่างนี้ก็มีสิทธิ์ออกนะคะ เจ๊แดงว่านะ ตัวนี้แหละบ่ใครพลาด ถ้ามาตรงๆ เลยค่ะ เลขน้อยตัวพร้อม น้อยชุดพร้อม ส่วนมากมันก็สิออกตรงนี้ ตรงนี้นะ 67 97 แค่นี้นะ สำหรับคู่แถวนี้มันไม่ค่อยออกเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้ อย่าง 67 ไม่ค่อยออก แต่มันก็ออกได้ในสี่ตัววนเวียนเนาะ เจ๊แดงก็มี 47 49 67 69 นะ 69 67 เนี่ย ออกจั่งซี้ เลขกากบาทสี่ตัว ว่า 97 เจ๊แดงก็จับให้เองนี่ มันเคยออกตรงนี้ งวด 08 06 02 เนาะ ก็ 46 ตรง 46 นี่ก็บ่ทันเคยออกนะ คิดว่านะ บ่ทันเคยออก นี่มันจะมาออกงวดนี้ก็เว้าบ่ได้ค่ะท่านผู้ชม อยากให้ท่านผู้ชมถูกหวยรวยๆ ไปนำกันเนาะ วิเคราะห์เบิ่ง วิเคราะห์ให้คักค่ะ เลขหลายตัว เราไม่ต้องจำเป็นต้องซื้อกับอาจารย์ทุกเจ้าเนาะ เฮาเบิ่งอาจารย์ใดมันเข้ากันนี่ เฮาจั่งซื้อนะ มันไม่ถูกตัวเด่นก็อาจจะถูกตัวรองที่สองที่สาม ท่านผู้ชมเคยไปจับเบิ่งว่าตัวใดออกกับตัวใด ตัวใดกับตัวใด ตัวที่มันดังมากๆ เนี่ย อันดับหนึ่งไม่ออก อันดับสองไม่ออก มันจะมาออกอันดับสามตัวแผ่วๆ ก็ได้เนาะ เจ๊แดงเคยสังเกตแล้ว เดี๋ยวเจ๊แดงสิจับไว้ให้ว่า มันสิตรงกันบ่ หวยแม่สารคาม หวยล็อก หวยใครต่อใคร มันจะตรงกันตัวไหนตรงกันมาก ตัวไหนตรงกันน้อย เจ๊แดงจะเรียงให้เด้อค่ะ งวดนี้เนาะ เท่าที่เจ๊แดงมีกำลังอยู่ ที่ถ้าบ่ยากนะ ได้พักผ่อนอยู่เฮือน เจ๊แดงจะลองจับไว้ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ให้ท่านผู้ชมถูกหวยรวยๆ ไปนำกัน ก็มี 14 15 16 24 25 26 04 05 06 นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็ 47 19 69 67 เจ๊แดงอะถ้าดึงได้ก็คือ 67 เพราะมันเคยออกเฉียงๆ อย่างนี้เนาะ แล้วก็ตรงๆ อย่างนี้เนาะ ถ้ามันออก 46 ก็สิมาตัวนี้ ถ้าออก 67 ก็มาตัวนี้ เบิ่งกันแล้วกันว่ามันถูกกับผู้ใด ไปดูกับหวยจารย์ทองดี หวยพ่อทองดี หวยคุณกัลยา เอ้ย หวยคุณกัลยาก็มาเด้อค่ะ เจ๊แดงยังบ่ทันเรียบเรียงให้อยู่ พรุ่งนี้ไปหาหมอตรวจประจำปีก่อนค่ะ ตรวจประจำเดือนก่อน นัดประจำเดือนเนาะ ไปหาหมอก่อน แล้วก็เซียนไชยาอีกค่ะ แล้วก็ตามด้วยหวยล็อก หวยช่าง หวยช่างน่าจะมาก่อนหวยล็อก หวยล็อกเพิ่นอาจจะบ่ทันปล่อยแน่นอนค่ะ เพิ่นจนกว่าเพิ่นสิหาซื้อได้เนาะ เอามาบ้านเจ๊แดงออกยูทูบแล้วมันสิซื้อยากเพิ่นว่า เพราะว่าเพิ่นบ่ได้อยู่นี่เนาะค่ะ เพิ่นอยู่ไชยวานเนาะค่ะเนาะ อยู่ไชยวาน เพิ่นหาซื้อได้ก่อนเด้อค่ะ สำหรับหวยล็อก ถ้าๆ รอๆ ก่อนนะคะ หวยล็อกมันตรงกับของเพิ่นตัวใด เฮาก็จัดเลยค่ะ เดี๋ยวเจ๊แดงก็ใจฮ้อนคือกันเด้ ใจฮ้อนอยากจะได้อยากจะเห็นคือกันเด้ มาเปรียบเทียบกับอาจารย์นั่นอาจารย์นี่นะคะ เปรียบเทียบเบิ่งแล้วความใดน่าจะมา เฮาก็จัดเลย เบิ่งว่าเลขหลายตัว ซื้อเบิดทุกตัวบ่แม่นเด้ค่ะ มั่นใจอะไรไม่ได้หรอก ต้องดูใส่กันเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี รวยๆ ถูกหวยไปนำกัน อย่าลืมสั่งซื้อสินค้าเจ๊แดงล่ะ อันนี้วิตามินซีไว้กินเอง ป้องกันโรค ก็มีอยู่ เจ๊แดงขายอยู่ค่ะ นี่ป้องกันโรคระบาดในช่วงนี้เป็นกันหลายๆ ถ้ากินยาตัวนี้แล้วผิวพรรณดีด้วย ป้องกันโรคระบาดด้วยค่ะท่านผู้ชม บอกเลยว่าป้องกันโรคระบาด อยู่ อบต. เป็นเบิดทุกคน บ่เป็นแต่คนกินวิตามินซีนี่ งึดได้จั่งใดเนาะ ท่านผู้ชมเนาะ บ้านเจ๊แดงเห็นผลแล้วกินนี่ ป้องกันโรคระบาดที่กำลังระบาดอยู่ในเดี๋ยวนี้เนาะ เพิ่นบ่เป็นนะ ทำงาน อบต. เป็นหมดทุกคน เหลือเชื่อบ่ว่าคนกินวิตามินซีนี่บ่เป็นเนาะค่ะ เอ้า มันหลายอย่างหลายแนวเนาะค่ะ <laughs> บำรุงเจ้าของไว้ล่ะค่ะ ตายไปกินบ่ได้ ไม่บำรุงตอนนี้จะบำรุงตอนไหน เงินทองหาเท่าไหร่มันก็หมด ซื้อหวยเท่าไหร่มันก็หมด มันได้มา เฮาซื้อยากินเพื่อสุขภาพนี่มันจะดีมากๆ กว่า ต้องซื้อของบำรุงร่างกายตัวเองก่อน ค่อยซื้อหวย บ่แม่นได้เงินหวยแล้วมาซื้อ บ่แม่นค่ะ ก่อนที่มันจะหมดไปกับหวย ท่านมาซื้อตัวนี้ก่อน <laughs> ยากินก่อน ครีมใช้ก่อน สำหรับเจ๊แดงจะคิดแบบนั้นเนาะ เพราะว่ามันเป็นเพียงคาดเดา หวย 100 ตัวนี่ ถูกตัวเดียวนี่นะ มันมีโอกาสเสี่ยงหลาย เอ้า บอกกันหลายแล้ว รวยๆ ถูกหวยไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ